ตอนนี้เราได้หลุมแล้วนะครับกำลังขุดเจาะอยู่ สาวๆสู้นะครับ
เข้ามานี้เข้าทางนี้นะครับมาด้านทิศตะวันตกนะครับ จอบเสียมจอบเสียมธงแดงยังเหลืออยู่นะครับธงแดงยังเหลืออยู่
เมื่อสักครู่ก็เจอ
จิตอาสานะตอนนี้มีจอบเล่มเดียวนะครับตอนนี้มีพั่วเล่มเดียวเชิญทางนี้เชิญนี้
ดร.สยมนะครับ เมื่อกี้ก็เจอแล้วครับดร.
เชิญกลุ่มนี้นะครับ ต้องผมยืนเนี่ยยังไม่มีจอบครับมีแต่เสียมเล่มเดียวนะครับ
สยม
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเอาบุญด้วยกันนะครับ เนี่ย สายเม้งใช่ไหม
นี่คือ
กระจายเสียงนี่แหละ
ตอนนี้ก็ลุ่มมันขุดกันนะครับ ตอนนี้คนเยอะนะครับเยอะมากแล้วก็อากาศ แดดนี่เปรี้ยงเลยนะครับ ตอนนี้ต้องสู้
ครับธงแดงยังเหลือไหมครับ อังกฤษตุยธงแดงยังเหลือไหมครับจะได้แจ้งสาธุชนเข้ามาในครับ
กับความร้อนนะครับ เรามาขุดทองเรามาหาทองคำแล้วต้องมาสู้กับความร้อนกันนะครับ ต้องสู้กับความร้อน นี่เจ๊นั่งอยู่นะครับเจ๊นั่ง
เชิญนะครับสาธุชนที่มีจอบมีเสียมนะครับธงแดงยังเหลือด้านนี้นะครับ ถ้าประชาสัมพันธ์นะครับฟังเสียงสายเข้ามาเลยครับ จอบเสียมจอบเสียม ทางนี้ว่างนะครับธงแดงยังเหลืออีกหลายครับเหลืออีกหลายอยู่ครับป้า นี่เลยนั่นน่ะได้ชื่อบนเขาน่ะ มาครับมาเลยครับ ช่วงนี้ธงแดงยังอยู่ครับ ขอเชิญนะครับกู้ภัยทางหลวงหนองหินนะครับ แจ้งจาก คุณแบงค์นะครับเชิญทางนี้นะครับธงแดงยังเหลือนะครับกู้ภัยทางหลวงหนองหิน
เดี๋ยวพาไปดูรอบๆก่อนนะครับ อันนี้ก็ขุดลึกแล้วนะครับ
กู้ภัยทางหลวงหนองหินนะครับเชิญทางนี้แล้วบุคลากรนะครับสาธุชนที่มีจอบมีเสียมที่ยังไม่ได้ขุดหลุมนะครับเชิญทางนี้นะครับเชิญทางนี้มีธงแดงหลายธงนะครับ
โอ้ หอมมากๆนะครับทองคำนี่หอมจริงเลยครับ ใครมาร่วมถูกวันนี้นะครับ จะเป็นดินโคลนก็เป็นหลุมมีแต่ทรายและมีแต่น้ำ เพราะช่วงนี้ ฝนตกแล้วอมน้ำอยู่นะ
เดี๋ยวนะครับกู้ภัยทางหลวงนะครับกู้ภัยทางหลวงเข้ามาใน
ช่วงนี้ก็มีเด็กๆวัยรุ่นนะครับมาช่วยกันทำนะครับ ดีกว่าไปติดเหล้าติดยาติดม้านะครับ เด็กๆมาช่วยกู้ภัยล้างป่าช้ากันดีนะครับล้างป่าช้ากัน
ระวังเรื่องจอบเรื่องเสียมหน่อยนะครับ กู้ภัยทางหลวงหนองหิน
เราจะพาไปดู หลุมอื่นบ้างนะครับ พาไปดูที่อื่นก่อน ตอนนี้ คนจับจ้องกันเยอะรอกันเยอะ
ขอสุภาพบุรุษอกสามศอกเลยครับ ด้านในเลยครับ
แฉะหมดแล้วนะครับ เวลาขุดนี่จะได้เป็นดินโคลนขนาดนี้นะ
นะครับระวังเวลาลงหลุมเนี่ยจอบเสียมเวลาตักดินระวังนิ้วครับช่วยกันหน่อยฮะ
นี้ นะครับลุยโคลนกันเลยนะครับ
มาครับมาครับ เอ๊ะ เราตัวนี้ปรากฏตัวอย่างเนี่ย
ต้องขุดแบบนี้เลยนะครับ
ผมยังไม่รู้ใครเป็นเราตัวนะ ว่าไงครับผม
มันก็จะแห้งก่อนครับ
เราตัวเชิญทางนี้ครับเราตัว ครับเราตัวเชิญทางนี้ครับ เราตัวนะครับยกมือด้วยยกมือไหวปะล่ะเราตัวน่ะ เราตัวครับมา ทาง สาธารณชนอยากสอบถามนะครับอยากสอบถาม ลงไปประมาณเกือบ2 เมตรแล้วครับ
เราต้องเดินออกก่อนนะครับเดินออก เพื่อย้ายจุดนะครับเดินออกย้ายจุด นะครับดู คนมารอแน่นเลยนะครับ
นะ อ้าวมีของแจกนะครับใครมาร่วมกับปอเต็กตึงมีของแจกนะครับ
ไม่ก็คือมาเจอกันที่เนี่ย คือที่นี่เป็นพี่เป็นน้องกันหมด
แจกอะไรว่ามาคุณผอม
เสื้อนี่เป็นของอันเนี้ยเอามาจากข
เยอะเลยนะ
องระยอง ของปลวกแดงเดี๋ยวปีหน้าจะมีของไอ้ปาจีน
ครับไม่ต้องแจกผมนะ
ต้องใช้สีว่าอย่างเงี้ยน่ะ
กลางเต็นท์ เดี๋ยวกลาง
เฮ้ยรู้มากลางที่กันดีกว่าโอ้ยรู้มือเปื้อนแล้วไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้
ต้องหลบ จอบเขาก็เดี๋ยว ให้จอบเขาเปิดกัน
ขุดมาตรงนี้มันไหลก็เอาขึ้นไปข้างบน
ใช้แรงงานจังเลย
ตับตอนในกลุ่มนี้ถอยหลังไป
ไปโมโหทั้งผัวตัวเองดิโอ้โหอะไรวะ
ไอ้อ้วนอย่าเล่น หน้าใหญ่แล้ว
เอาหมดมาแล้ว
ธงแดงเหลืออยู่ด้านนี้นะครับทางกระโจมสีเขียวนะครับ
จะหลุด
แกะผ้าแกะ เลย ระวังกระดูกหล่น
อันนี้น่าจะเป็นชื่อเขานะ
มีเศษกระดูก เอาไว้
ไม่มีหรอกชื่อเขาอะเทียบผมแล้วมันคนบริจาคเยอะหลักๆอะ
ดี
คือผ้าเนี่ยต้องเขียนว่าคุณคนบริจาคครับไม่มีครับ
ไม่อันเนี้ยเนี่ยชื่อคนบริจาคอยู่ตรงนี้นี่
ใช่ครับชื่อบริจาคจะเขียนเมื่อกี้เขียน3-4 ชื่อเลยครับพอดีอะ
ถ้าเป็นชื่อเขาจะต้องอยู่ที่แขน
ใช่ครับคือจะชื่อคนตายจะไม่เขียนที่ผ้าครับ
จะอยู่ที่แขน
บางทีผมเจอ5 ชื่ออะผ้าหนึ่งอะ
แป๊บนึงเดี๋ยวมีข้อมูล
ต้องดูที่ข้อมูล
เพราะว่าเมื่อกี้
เปิดมาเจอร่องแล้ว
เราเจอแล้วนะครับเป็น
ใช่ผ้าตัวนี้
มะขามเปียก
พี่ต้องเขาหลบขึ้นไป ป้าต้องเขาหลบขึ้นไป เพราะว่าขายอยู่ข้างล่าง
ก็กลิ่นก็คิดเอาครับ
นี่ค่ะ
ปีแล้วยัง
จะหาข้อมูลใช่ไหม น่าจะอยู่ในนี้
เปียกอยู่นะครับ
เนี่ยข้อมูลเขาอยู่ในนี้เนี่ย
นะ ไม่ไหวไป
นี่น้องๆกำลังเคลียร์ให้นะครับ
อยู่กับแม่มันไป
ผมว่าจะเป็นผู้บรรยายให้ฟังนะครับรับฟังนะครับ
เข้ามาดูไหม
แกะเลยแกะเลย
เอาผ้าก่อนเอาผ้าก่อน
เดี๋ยวก็เปลี่ยนน้ำพี่
เราไม่ที่รถมาดิวะ
มานะเดินไม่เอาอ่ะไปยัง
ก็มันน้ำด้วยไงครับ ใช่มันไปไหนไม่ได้ครับมันหมักหมมอยู่ในน้ำใช่ มันก็จะเป็นยุ่ย
ปลาร้านะ
คงจะแห้งตอนฝนตก มันสะสมอยู่ในนั้นเนี่ยน้ำมันกุ้ง กลายเป็นอย่างนี้ไป จริงแล้วน่าจะแห้ง
ต้องเอาดาบมาซับหน่อยไหม
ตกมีอีกถังนึงไหมพอล้างถังนี้เสร็จแล้วก็จุ่มอีกถังนึง
เอาไปถังนึงก็ได้ถังหมดแล้ว
เอากระดาษเปียกไหมพี่น้อย
เอาไปตะกี้นี่ดิ
คอยซับเอาไหมมันเลอะตรงนั้น
ต้องใช้กระดาษแห้งนั่นเลย
ถ้ามีแต่กระดาษเปียกอะใช้ได้ไหม
ขอคืนมาเรียบร้อยแล้ว ขอคืนมาเรียบร้อยแล้ว